ที่หาเลยจ้ะพี่น้อง พ้อสองจูมจ้ะ เป็นละโงกเหลืองจ้ะ เด้อ เห็ดก็ห่างแฮงเด้อจ้ะ บ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกก็ได้เหลืองจ้ะ สองจูมจ้ะ ละโงกเหลือง งามเลยจ้ะ สองจูมจ้า งามจ้ะพี่น้อง มากะตี 5 แล้วเด้อจ้ะ แต่เข้าป่าเพิ่นมืดเนาะจ้ะ เขาบ่มาช่วงนี้ก็บ่ทันเพิ่นจ้ะ เห็ดละโงกจ้ะ ยายมาตามเห็ดละโงกก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มาสายก็บ่ทันเพิ่นจ้ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจากเสมิดเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะไปลุ้นกับยายตอนเช้าจ้า ว่าสิมานบ่มานเนาะจ้า เข้ามากะตี 5 กว่าแล้วจ้า พิกัดกับป่าหนองเม็ก ตำบลหัวข่า อำเภออุตรดิตถ์ จังหวัดอุบลจ้า บ้านเพิ่นจ้ะ จูมสองจูมจะเหลือ พ้อบ้านเพิ่นจ้ะพี่น้อง เอาคือเก่าละจ้ะ จักเป็นผลยามใดเนาะพี่น้อง ว่านยายกะเบิ่งได้นี่ นี่จ้ะนี่ เหลือตาเพิ่นจ้ะพี่น้อง จ้ะ เหลือบ่เพิ่นเคลียร์นะจ้ะ จ้ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เฮ็ดเพิ่นได้กับเพิ่นนั่นน่ะได้เนาะจ้ะพี่น้อง จุ่มใหญ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย จ้ะ เอาบานเพิ่นก่อนจ้ะพี่น้อง เพิ่นหักลง บานเพิ่นจ้า จ้ะ เอาอีกสองบานจ้ะพี่น้อง จ้ะ สองจุ่ม โอ้ย พี่น้องเอ้ย จุ่มเห็ดเนาะจ้ะนี่ จ้ะ ไก่หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ เบิ่งเขาจ้ะพี่น้อง จ้ะ ไก่โพนจ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งแดงดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไข่โพนดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ไก่เราเห็นอีกอยู่สองดอกจ้ะ ไข่โพนนี่ต้องเลาะตามโพนเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิหากินง่ายเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ แดงจ้า จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง งามเด้อจ้ะนี่ ท้องเพิ่นจ้ะ ของดำจ้า เผิ้งขาวดำจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ ตัวดอกหนึ่ง จ้ะ สองจุ่มน้อยๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ จะได้เนาะพี่น้องเพิ่นออก จุ่มหนึ่งจ้ะ ตามมาจะเห็นอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ บานเพิ่นเนาะจ้ะนี่ ยายก็สิเอาจุ่มก่อนเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย เอาเจอเพิ่นก่อนจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดำจ้ะ มันได้จะดอกเพิ่น มาจ้า มาสรุปผลงานนำยายจ้ะพี่น้อง ป้องปายจ้า ย้อนมากะมาเบิ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายเอามาตาเดียวเต็มตาใหญ่เด้อจ้ะ ละโงกจุ่มอยู่ซื่ออยู่ทางใต้จ้ะ หาเทิงนี่ เพราะว่ายายหาอันเห็ดกอเนาะจ้ะพี่น้อง มาฮอดโลดไล่ยายก็เบิ่งเห็ดกอจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งเบิดสุตอนเด้อจ้ะ ขอโทษขออภัยจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามอันคนบ้านๆ จากยายเอ็มเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนจ้ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงมีสุขจ้ะ ขอคิดได้หยังก็ให้ได้ดังปรารถนาเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้อีกมื้อหนึ่งเด้อจ้ะ จากยายเอ็มพาเลาะจ้ะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า